รายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการพั
Welcome to ปราสาทเมืองต่ำ Welcome to ปราสาทเมืองต่ำเป็นสถานที่ in อีสาน Thailand Amazing I can take you home come here Cultural คาลิงนะ beautiful People here are enjoy friendly You are happy traveling เมืองต่ำ You are happy traveling เมืองต่ำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัฒนาธิยายุทธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านไพรวัลย์น้อย หลังจากที่ได้เรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ GPAS ไฟว์ Step ตามประวัติศาสตร์ท้องถิ่น นครชัยบุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ พวกเราได้สืบค้นข้อมูลประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเราคือ ปราสาทเมืองต่ำ ผ่านการสืบค้นข้อมูลโดยใช้วิธีการ ห้า ขั้นตอนดังนี้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็ก
นี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่งกำหนดหัวข้อที่สนใจปราสาทเมืองต่ำขั้นตอนที่ สอง การรวบรวมหลักฐาน ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต Google YouTube และไปศึกษาสถานที่จริงค่ะ นี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่งกำหนดหัวข้อที่สนใจปราสาทเมืองต่ำขั้นตอนที่ขั้นตอนที่ สาม และ สี่ การตีความหลักฐาน และตรวจสอบข้อมูลค่ะ การตรวจสอบ การตรวจสอบข้อมูลค้นหาจากอินเทอร์เน็ตหลาย ๆ แหล่ง เพื่อดูว่าตรงกันหรือขัดแย้งกันหรือไม่ และนำมาจัดเป็นหมวดหมู่ค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า การเรียบเรียงข้อมูลและการนำเสนอข้อมูลค่ะนำเสนอข้อมูลโดย การแต่งเป็นนิทาน เรื่อง Land of the Lost ข้ามมิติตะลุยแดนมหัศจรรย์ปราสาทเมืองต่ำค่ะ
จากการที่พวกเราได้ไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับปราสาทเมืองต่ำ ผ่านจากการอ่านหนังสือหนังสืออีบุ๊กและไปเรียนรู้สถานที่จริง พวกเราได้สรุปองค์ความรู้ และได้สรุปออกมาเป็นการ์ตูนหนังสือหนึ่งเรื่องชื่อ Land of the Lost ข้ามมิติตะลุยแดนมหัศจรรย์ ปราสาทเมืองต่ำ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้มาพบกับการ์ตูนช่องเรื่อง Land of the Lost ข้ามมิติตะลุยแดนมหัศจรรย์ ปราสาทเมืองต่ำ ณ โรงเรียนบ้านไพรวัลย์น้อย รายวิชาประวัติศาสตร์ สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ในจังหวัดบุรีรัมย์มีอะไรบ้างคะ ปราสาทพนมรุ้งค่ะ ปราสาทเมืองต่ำค่ะ เขากระโดงค่ะ ปราสาทเมืองต่ำครับ ไมตี้เราอยากไปศึกษาปราสาทเมืองต่ำ เราก็เหมือนกันพลอย ครูอุ้มให้นักเรียนไปศึกษาข้อมูลเรื่องปราสาทเมืองต่ำจากอินเทอร์เน็ต และจะพานักเรียนไปสถานที่จริงวันเสาร์นี้ สรุปว่าสถานที่ที่นักเรียนอยากไปศึกษาคือปราสาทเมืองต่ำนะคะ เย้ รับทราบครับ โอเคค่ะ teacher ถ้างั้นเราต้องไปสืบค้นข้อมูลที่ห้องคอมและห้องสมุดน่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ไปชวนเพื่อนดีกว่า ขออนุญาตเข้าห้องคอมค่ะ ผมด้วยครับ เราได้ความรู้จาก YouTube เยอะเลย ใช่พลอย ในปราสาทเมืองต่ำจะมีลายก้านขดทับหลังหลายแบบ ซุ้มประตูโคปุระ ภาพสลักบัวแปดกลีบ Are you ready? Yes. ตื่นเต้นจังเลย เย้ ถึงปราสาทเมืองต่ำแล้วทุกคน สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อเดือนนะคะ แก้มค่ะ ฟ้าค่ะ ไมตี้ครับ พลอยค่ะ นี่เราเรียกว่า ซุ้มโคปุระ น้องๆสังเกตไหมคะ ว่าจะมีทับหลังพระกฤษณะปราบนาคกาลิยะ ถามพี่ไกด์ดูไหม ปราสาทเมืองต่ำคือที่ประทับของกษัตริย์ใช่ไหม ปราสาทเมืองต่ำคือศาสนสถานเทวารักษ์ในศาสนาฮินดูสลักขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก เกร็ดความรู้ประวัติศาสตร์กับครูอุ้ม ทศวรรษใช้ในการนับในรอบ สิบ ปี ศตวรรษใช้ในการนับในรอบร้อยปี สหัสวรรษใช้ในการนับในรอบพันปี อันนี้เรียกว่าลายอะไรคะ สวย ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงและสนุกแค่ไหนเชิญสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ นอกจากนี้เราได้นำความรู้จากการทำการ์ตูนช่องมาทำการ์ตูนและ mind mapping ในวิชาต่างๆ ดังนี้ค่ะ